มวยดีมวยไทยวันนี้ยังอยู่ที่เวทีมวยราชดำเนินเป็นหน้าที่ของศึกเพชรวิทยาแฟนมวยพันธุ์แท้ตามลุ้นตามเชียร์กันอย่างคึกคักเช่นเคยแฟนมวยต่างชาติก็หนาตาทีเดียวมวยชกกันสนุกเข้มข้นเริ่มที่คู่ค้ำของรายการมุมแดงโจโจ้หัวโรงน้ำแข็งบู๊กับเพชรใหม่ชอนรงศักดิ์เป็นมวยใหญ่อาวุธหนักชกกันในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ปอนด์ไปกันที่ยกที่สามยกนี้เป็นเพชรใหม่ที่เดินหน้าเตะซ้ายต่อยหมัดอัดในเล่นเอาโจโจ้ตั้งตัวแทบไม่ทันจากนั้นทั้งคู่แลกอาวุธครบเครื่องได้เสียวได้เฮเกมพลิกไปพลิกมาขึ้นยกสี่ยกนี้เป็นเพชรใหม่ใส่ก่อนไม่หยุดโจโจ้ปักหลักดักแทงได้แบบหนักๆเพชรใหม่เร่งเครื่องจนวิ่งไม่ออกหมดยกสี่ตกเป็นรองยกสุดท้ายเพชรใหม่ออกมารัวหมัดชุดหวังน็อกแต่ก็ได้แค่เฮครบห้ายกโจโจ้หัวโรงน้ำแข็งก็เป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนไปได้แบบขาดลอยท้ายๆ ต่อที่รองคู่เอกในรายการมุมแดงเคนมออันดามันเป็นมวยหมัดแรงแข้งหนักฟัดกับนักชกรุ่นน้องที่กำลังฟอร์มสดอย่างม้าศึกเล็กอบตกัมพีเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องชกกันในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์เกมมาถึงยกที่สามจากจังหวะที่ทั้งคู่แลกกันแบบทีต่อทีม้าศึกเล็กอาศัยได้เปรียบรูปร่างสูงยาวกว่าเดินเบียดต่อยซ้ายเตะขวาเคนรับแล้วล็อกแข้งต่อยขวาเข้าเต็มคางของม้าศึกเล็กหงายลงไปนอนกองกับพื้นแล้วลุกช้ากรรมการนับแปดแล้วฟันมือให้ชกต่อจากนั้นเคนปีเข้ามาสาวหมัดชุดหวังปิดบัญชีให้เร็วที่สุดแต่ม้าศึกเล็กฟื้นเร็วโตด้วยแข้งด้วยศอกแต่ก็มาโดนบวกด้วยหมัดขวาของเคนเข้าเต็มคางลงไปนอนกองกับพื้นชนิดกรรมการไม่ต้องนับพ่ายน็อกไปในยกที่สามนี่เอง ปิดท้ายที่คู่เอกนำรายการมุมแดงหยกวิทยาเพชรสี่หมื่นบทกับเพชรพิฆาตกอกันบุตรคู่นี้ชกกันในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์ทั้งคู่เข้าแลกอาวุธกันแบบครบเครื่องหยกวิทยาอาศัยความใหญ่เบียดในแทงเข่าเล่นงานเพชรพิฆาตต้านไม่อยู่แม้จะพยายามทำทุกอย่างแต่ก็ต้านไว้ไม่ไหวครบห้ายกหยกวิทยาเพชรสี่หมื่นก็เอาชนะคะแนนไปได้แบบสนุกเช่นกัน